ท่านผู้ชมครับผมอยู่กับท่านปลัดจังหวัดราชบุรีท่านเจนรัตนพิเชษชัยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับขอเรียนสอบถามครับหลังจากที่กรมการปกครองมีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดทางจังหวัดราชบุรีดำเนินการยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับจังหวัดราชบุรีเองนั้นนะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นจังหวัดนำร่องในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการครับและตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเรื่องของการ Clean and Seal นะครับเราได้ดำเนินการ ปิดล้อมพื้นที่ทำการตรวจค้นแบบเข้มนะครับทำให้เราตรวจยึดยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งแล้วก็ได้ ผู้เสพจำนวนหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง นำผู้เสพเหล่านี้นะครับมาบำบัดรักษาเพื่อจะให้เป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมให้ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งโครงการวิทยาลัยลูกผู้ชายนะครับซึ่งท่านอธิบดีวงศักดิ์สวัสดิพาทิตได้คิดค้นขึ้นมาสมัยท่านเป็นผู้ว่าการจังหวัดราชบุรีนะครับเมื่อปีห้าสิบนะครับเป็น รูปแบบของการบำบัดรักษาที่นำเอาจุดอ่อนของการบำบัด รักษาแบบเดิมๆนะครับ
ครับ
ในลักษณะของ คนไข้นอกของสำนักงานสาธารณสุขต่างๆซึ่งมีข้อจำกัดทั้งด้านงบประมาณทั้งด้าน สถานที่และอื่นๆนะครับ
ครับ
นำนำมาเป็นลักษณะของวิทยาลัยลูกผู้ชายซึ่งจะดำเนินการทั้งการแก้ไขทั้งด้านร่างกายจิตใจและการฝึกอาชีพครับ
ครับผม คำว่าวิทยาลัยลูกผู้ชายนี่ความหมายจริงๆแล้วหมายความว่ายังไง
ตรงนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านอธิบดีได้ คิดค้นคำนี้ขึ้นมาได้เหมาะสมมากครับปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าเยาวชนของชาตินะครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นต่างๆเนี่ยเรา ตามสื่อต่างๆมากนะครับ พ่อแม่ก็มีภาระด้านการทำมาหากินไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนมากนะครับการตามเพื่อนตามสื่อต่างๆทำให้มีโอกาสที่จะ หลงผิด
ครับ
มากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะหลงผิดไปในเรื่องของยาเสพติดตรงนี้เป็นการก้าวพลาดครั้งสำคัญยิ่งในชีวิตที่อาจจะทำให้ชีวิตต้องหมดอนาคตไปเลยนะครับและการที่ คนคนหนึ่งรู้ว่าตัวเองก้าวพลาด
ครับ
แต่ยอมรับความผิดพลาดนั้นและก้าวเข้าสู่ระบบบำบัดรักษานะครับเพื่อที่จะกลับเป็นคนดี สู่สังคมนั้นถือได้ว่าคนคนนั้นเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริงครับเหมือนอย่างที่เข้ามาสู่วิทยาลัยลูกผู้ชายแห่งนี้ครับ
ครับก็คือคำว่าลูกผู้ชายก็คือเมื่อรู้ว่าตัวเองพลาดแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็จะกลับคืนตัวเอง ในวิถีชีวิตของลูกผู้ชายที่เข้มแข็งต่อไปใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับแล้วการทำงานในวิทยาลัยลูกผู้ชายครับว่า มีหลายหน่วยงานไหมครับที่ทำร่วมกันในที่นี้ครับ
ครับ ลำพังฝ่ายปกครอง คงจะทำงานนี้ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าการดำเนินการตรงนี้เราต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายเดียวกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารเช่นตรงนี้เราใช้กองพลพัฒนาที่หนึ่งค่ายศรีสุริยวงศ์นะครับ
ครับ
ร่วมกับคณะครูฝึกต่างๆนะครับ วิทยากรต่างๆจากโรงพยาบาลราชบุรีนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีจากสำนักงานคุมประพฤตินะครับโดยฝ่ายปกครองเราเองนั้นเป็นผู้ประสานงานครับ
ครับเป็นการบูรณาการแบบเบ็ดเสร็จในการบำบัดผู้หลงผิดกับยาเสพติดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเราเราฝ่ายปกครองเราเองเป็น เลขาของ ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดของจังหวัดด้วยนะครับเราเป็นผู้ประสานงานและบูรณาการทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งภาคราชการภาคเอกชนนะครับเข้ามาร่วมกันครับ
หลังจากมีผู้มาเข้ารับการบำบัดแล้วเนี่ยผลของการที่บำบัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเท่าที่ผ่านมา สามสี่รุ่นที่ผ่านมานะครับเรามีการติดตามผลโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะโดยระบบอาสาสมัคร ระบบกำนันผู้ใหญ่บ้านระบบของสำนักงานสาธารณสุข ตำบลต่างๆนะครับเราประเมินผลออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดียิ่งครับคือ มีเพียง ไม่ถึงร้อยละห้านะครับที่ กลับไปมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนะครับนั่นแสดงว่ากว่าร้อยละเก้าสิบห้านั้นได้ผลสำเร็จดีครับ
หมายถึงว่าผู้เข้ามารับการบำบัดแล้วกลับคืนออกไปข้างนอกมีถ้าร้อยคนนี้ก็มีอาจจะมีบ้างห้าคนที่หลง
อาจจะมีบ้างครับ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 
ครับผม งั้นเราไปชมกิจกรรมขั้นตอนการฝึกอบรมในวิทยาลัยลูกผู้ชายกันเลยครับท่านครับ
ครับครับขอขอเรียนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ ที่นี่เป็นเด็กที่มาส่งแล้วครับ
ครับ
อ๋อมาจาก
บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งอ๋อคุมประพฤติ
ครับ
อ๋อ
ก็เห็นว่าจะลงมาอีก สองคนหรือเท่าไหร่ยังไม่แน่ใจ
อ๋อครับหมายความว่าในนี้ก็คือคนที่จะเข้ามาอบรมที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับก็แสดงว่าก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการนำเด็ก
นำเข้ามา
เข้ามา
เข้ามารายงานตัวที่นี่
มารายงานตัวที่นี่
ครับแล้วเราก็จะทำกรรมวิธี อ่า เขียนประวัติ
ครับ
เขียนประวัติเสร็จแล้วก็ แจกข้าวของแล้วก็ตัดผม
อ๋อ ครับครับเป็นกระบวนการของการรับผู้บำบัดเข้ามาสู่กระบวนการฝึกนะครับ
ครับในนี้
แล้วนี่เด็กๆก็มาอันนี้ก็เริ่มลงมาที่จะเข้ารับการฝึก
เริ่มลงมา
เห็นได้คนเดิมคนนึงอะ
นี่ก่อน
จำได้อยู่
นะได้เหลือที่นี่ประมาณกี่วันนะพี่ยี่สิบ ประมาณยี่สิบวัน
ไม่ถึงแล้วครับ
อยู่ตรงนี้ถึงไหมครับประมาณสิบเจ็ดเนี้ย
ไม่ถึงแล้วครับ
ลงมาหมดเลย
อ๋อ โอ้ก็มากันเพิ่มกันเยอะครับ
สิบสิบสอง
ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมนี้นะครับก็คือผู้ที่จะเข้ารับการบำบัดครับซึ่งมาจากหน่วยงานของสำนักงานคุมประพฤติซึ่งเป็นบุคคลที่จะต้อง ติดตามก็เลยส่งบุคคลเหล่านี้เพื่อเข้ามารับการบำบัดที่วิทยาลัยลูกผู้ชายครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือขั้นตอนของการรับเข้าของผู้ที่มารับการฝึกบำบัดณวิทยาลัยลูกผู้ชายแห่งนี้ก็คือการนำข้อมูลต่างๆรับข้อมูลต่างๆแล้วก็การเช็คประวัติเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการของการฝึกบำบัดครับ
คืน ขั้นตอนส่ง ส่งคืนก็คือ
ต่อใครอ่ะนะ เวลาเราไม่สบายอะไร
สถานภาพก็คือสถานภาพของคุณโสดหรือสมรส โสดหรือสมรส